ครับผม สวัสดีครับผม พบกับบ่าวบ้านนานะครับผม ยามมื้อแลงนะครับ เฮาไปเบิ่งกันเด้อครับว่าเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังมื้อนี้ บ่ค่อยมีคลิปนะครับผม มื้อนี้บ่ค่อยมีคลิป อ้าว เฮ็ดหยังอีกเนาะบัดทีนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอา บัดนี้เฮ็ดหยังกันนี่บัดนี้ โอ้ ขออ้างอีกแล้ว ย่าชีขออ้างอีกแล้ว มาดามเฮ็ดเหล็กอยู่ดีๆ มาดามคือโผล่มาพี้แล้ว เอา เพิ่นเป็นจังได๋ มีคนซอยอยู่หั่นเด้ เอามาถ่ายคลิป <laughs> เอากล้องผู้ใดอะท่าน เอา
ดีนะที่กล้องเราดับก่อน เลยไม่ได้เห็นก้นเจ้า
เออ มีกะฮู้จักเอามาใส่ได้ไหม บ่อนว่างอยู่ซื่อๆ ย่างไปเห็นพอดีเด้เนาะ คือพ่อเนาะ
บ่ คิดว่าอยู่แล้ว
แม่นบ่ <laughs> ย่างไปเห็นพอดีคือพ่อเด้เนาะ เออ เห็นบ่ เห็นบ่ เมื่อพ่อจะเอามาใส่นี่ ป้ายนี่เด่นขึ้นเลย เห็นบ่
สีขาวไง
เออ
กันมันเป็นเด็กศิลป์ กันฮู้ว่าสีใดตัดกับสีใด
เห็นบ่นี่เด่นขึ้นเลยนี่ ป้ายนี่เด่น ป้ายนี่เด่นกับนาค เห็นบ่ เอาแนมไปนาคสิเห็นนาคเด่นเลย นาคสีขาวหั่น แต่บัดนี้เอานี่มาใส่ป้ายนี่ ป้ายเด่นเลยนี่ บัดนี้
เฮ้ย
เอา
แม่มดมาเที่ยววังปู่
โอ้ ขี่ไม้กวาด โอ้ ตาย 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 เอา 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 กะบ่ปล่อยลงลูกเอ้ย
แม่มดมาเที่ยววังปู่แล้ว โอ้โห ผมสไปเดอร์แมน
มีน้อยป้าแตนจับเสือไหมลูก
บ่แล้ว ไม่ได้
เอาไว้ข้างหลังบ่ คาล่ำเด้ เขาเจ้ามีล่ำเด้ เอาเร็ว มาดาม มาดาม จะได้ไปลำ ลำแล้วก็ไปหาดังฟืนดังไฟเด้อ โอ้ อยากกิน 3 มื้อแล้ว จ่าอยู่นี่ 3 มื้อแล้ว บ่ได้กินจักเทื่อมาดามเอ้ย หนังก็ยังอยู่หลังรถคือเก่า <laughs> งานหลายอีกแล้วมื้อแลงนี่
11 กับ 19
เออ
11 กับ 9
ฮอดวันที่พุ้นละ ฮอดวันที่อัน 9 พุ้นละมาดาม วันที่ 9 วันที่ 10 พุ้นละ
คลิปหนึ่ง 11 นาที
ที่รับชมโอมชาแนลนะครับ
หืม อืม โอ้ย
อะไรมาดาม
เจ้ากระโปดเนาะมาดามเนาะ
มาดามเมาแดดหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะเร็ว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 ตักดินอ่ะเออเออเฮ็ดแน่เออเฮ็ดแน่เออ โอ้ย ลบกันบ่ไกล <laughs> ลบกันบ่ไกล โอ้ผมนะครับผมตักดินทรายเองตกแต่งเองนะครับผมเนาะ
ฮะมันไหลออกเบิดแล้ว มันบ่เบิดดอกไหลลงไป
อืม
มันว่าสิเบิดย้อน
เฮ้ยเก่ง กดไลค์กดไลค์เยี่ยมเยี่ยม
อะไรนะมันขายอย่างข้างด้านนะ
ขายกล้วยทอด กล้วยทอด
ก้อยท่า
ตักอะไรนะ
ก้อยท่าเด้อก้อยท่า
อาจจะเป็นกิจการสาขาใหม่ของยายซูหรือเปล่า
เออกล้วยท่า
ไหนปักยังไงลูกเสือทำไม่เป็นไหนบอกหน่อยสิ ไหนปักยังไง
เฮ้อ โอ้ย นอฮือ
มันบ่แน่มันบ่แตก
เสียเอาไปใส่ยังหลายแท้โอ้ <laughs> ใส่เครื่องเดียวก็ได้ยายเจ้าปักอยู่ข้างล่างพุ่นเด้
ตายอยู่นี่ มันคือไหลออกเบิดแล้ว
โอ้
ถ้าแต่หดน้ำบ่
แมน ต้องใส่เปียกค่อยสิอยู่
มันคือหูใหญ่แท้
ไหลเอาหมดแล้วดาดา
มันไม่แจบ
มันบ่เจ็บ
มันเฮ็ดให้ไหลบาน
อืม เอาบัดนี้มันสิแย่ตาลูกโอ้ยโอ้ยตายตายคือบุเถอะเนาะบัดที่นี่เนาะ
ลอยมาก่อนมีน้อยอ่ะโอ้
อืม
หาแล้วมันไหลออกหมดเลย
อืม
เอาน้ำมาสาดเร็ว
เอาน้ำมาใส่
น้อยน้ำมาใส่
น้ำมาสาดมันจะอยู่
นั่นน่ะ
เอายางอยู่ไหนวะเนี่ย
นั่นน่ะก๊อกน้ำมาก๊อกน้ำ
เอาเปิดน้ำเปิดน้ำเปิดน้ำ
เออ
แฟนถือไอ้เกิดมา
นั่นเห็นบ่
ไปไปลูกชายไปแล้วไหม
อ่ะทางนู้นมีอะไรเกิดขึ้นอะไรขึ้น คนละมุมคนละมุมโอเค
ไปมาดามไปเฮ็ด
ไปเลยป้าไม่ใช่ผู้ชายผู้หญิง
เจ้าเป็นอีหยังเจ้าเป็นป้า
จริงๆมินน้อยวิ่งไปทำไม มินไม่ วิ่งไปก่อนเพื่อนเลยเหรอ
อืม
ป้าสายไปแล้วป้าสายไปแล้ว
ก็นะ เพื่อนก็เฮ็ดแบ่งๆงานกันไปนะครับผมเนาะนี่ก็อีกหน้างานหนึ่ง <sighs>
ป๋าไปเซเว่นนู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 ่นเขาจะไปแล้วน่ะไปแล้วไปแล้ว
ไปเซเว่นแล้วนะ ไปไหมเซเว่นอ่ะ
ไปโลตัส
ลีลาเยอะ ไปเซเว่นเหรออุ้ยเซเว่นมันไปไม่ได้หรอกมันไกล ตรงไหน โอ้ จะไปโลตัสหรือจะไปเซเว่น
เซเว่นอยู่ใกล้ๆโลตัสมา
ไปโลตัส
ฟูลมุม
ตกลงไปโลตัสเพราะมันใหญ่กว่าเว้ยใหญ่กว่าเซเว่นเว้ย ใช่ไหม ของเยอะกว่านะ จะซื้อนิดเดียว
นะครับในอีกงานหนึ่งนะ ทำ
ซื้อของเล่นโอ้ยเขาไม่ซื้อของเล่นหนูไม่ซื้อของเล่นหนูบอกอ่ะ
เอา
เอาไหม
ของเล่นมันเต็มบ้าน
ถ้าเอาเสานี่ก็ได้แต่ถ้าเอามุมนี่กัน
อ๋อลุงตั้งงี้นะ
มันเต็มบ้านเลย
เอานั่นตั้งบ้าไว้นะ
อยู่ทำไหม
เอา เสางี้ลงงี้
ทำอะไร
ตั้งบนเสาไว้
จับเสาตั้ง
เอาเหล็กขึ้นมาทาบนี้
เอาเหล็กขึ้นมาตั้ง
เสาเลยเอาขึ้นมาตั้งบ่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
ตัวเห็นไหมมุมนู้นด้วย
ไอตัวเมตรหนึ่ง
เอามุมข้างหน้านี่ก่อนนี่ ไปยกข้างหลังไปยกสองคนสองมุมไป
มาแม่มาแม่มาแล้วยกกับคุณละมุมแล้ว
เดี๋ยวก็จะไล่แต้มข้างหลังไง
พยายคนละสิแต้มทั้งพี่ อันนี้ทางไหนเนี่ยลุงพี่บอก
เนี่ยก็เขียนสอนมาอยู่เห็นไหม
เอาลุงอันนี้ลุงลางเนาะ
ก็เขียนลูกศรเอาขึ้นเอาขึ้นลูกศรเอาขึ้น
เดี๋ยวบอกว่าลูกศรขึ้นลูกศรลง
ก็จะบอกก็เลยเพิ่งบอกนี่ไงลูกศรขึ้น ไม่รู้ว่าเสือถ่ายไว้ ครึ่งชั่วโมงเลย เห็นแล้วว่าเจ้าไม่ได้ถ่ายก็เดินเอ้าถ่ายเดินนี่ว่าคุณพูดอะไรไปบ้างไม่รู้
จักว่ายังเนี่ยสิตัดเอาเด้อ คอยบอกเพื่อนแล้วกับว่าทองบ่
มุมนู้นด้วยแล้วก็มุมนู้นด้วยนู้น
มุมพุ่นนะพูดละมุมไปเลย
ใช่เอาตัวเรียบขึ้นบน
เจ้าที่แต้มใส่ก่อนจะมาแต้มพี่ก่อนได้หนู
แม่เขาจะมาแต้มแต่ค่อยจะให้คนมาจับนี่ช่วยค่อยเนี่ย
เอาไปยกมุมนั่นแน่นะ เอาของพวกเจ้าแค่ยกขึ้นตั้งทั้งเสาเสื้อ อันเล็กตั้มอ่ะนี่
ไหนอยู่มุมไหนมุมนี้บ่
มุมนั่นก็ได้
ตรงกลางนะตั้ง ตรงกลางจะตั้งมา
มุมพูนเนอะมุมพูนเนอะ
กลางนี้ด้วย
เอามุมพูนก่อน
เอานี่มุมนี้
เอามุมไปก่อนเอามุมก่อน
จะยกขึ้นตั้งเฉยๆ เขาจะเชื่อม
เอามุมก่อนลงก็ได้ลงเอามุมก่อนก็ได้ลง
นี่ก็ ลุงจะมาตั้งนี้เอามาตั้งนี้
เอามุมนั่นเอามุมนั่นก่อนนะ
ยกเธอเนี่ย ยกเธอนี่
เอาหมุนอีกเหลี่ยมหนึ่งไอ้หมุนอีกเหลี่ยมหนึ่ง
จะเชื่อม จะเชื่อมตามเขาเหรอ
เอามาพี่ มาเอามุมผิวกันบ่
เอาเจ้าฟัง
<laughs> เจ้าว่าแต่ข่อยก่อนบอกเขาจะได้ไปยกเพื่อนเขาเจ้าตัวเอายก อันนั้นวางบนเหล็กเลยนะ เอาเหล็กวางเอาเหล็กวาง ไม่ต้องสูงพี่ ไม่สูงไม่สูง เห็นไหมเส้นเห็นไหมเส้นอ่ะเออ
นี่เหรอ เส้นอยู่ล่างเด้อพี่เด้อ
พี่เบียดบิดบิดบิดหมุนหมุนหมุน
เส้นอยู่ล่างเด้อ
หมุนให้มันแนบ ไม่หมุนหมุนเหลี่ยมเนี่ยหมุนเหลี่ยมเนี่ยเออเอานั้นออกเออ
ทีนี้เราง่ายแล้วอยู่
เส้นอยู่ล่างนะเส้นอยู่ล่าง
ไวมากเลย เพิ่งพงเสร็จวางพื้นวางแปะวางแปะเลย โอ้ยไวขนาดนี้ มีน้อยออกมา
เอามายกมายกเจ้า
มีน้อยออกมาเดี๋ยวมันหลุดจากเท้าออกมา
มาเร็วมานี่เร็ว
ฮะ
จับไปเด้อมันสิรถได้ใหญ่เยะหามนี้จากเสา
ปวดฉี่บ่
เฝ้าเสาไว้
แม่นไปไหน ไอ้เปรี้ยวแม่ลูกปวดเยี่ยวนี่ไปไหน แม่ปวดเยี่ยว
เมนอย่าจับเหล็กลูกเดี๋ยวไฟดูด
ไม่จับไม่จับ เอาไปไหมเอาไปไหม ให้ปวดเยี่ยวนะ
เนี่ยเปรี้ยวมาแล้วเนี่ย
นี่
แต่ไม่ได้ภาษาเก่งเลยเนาะ พลังรถจริงๆนะตรงนี้เนี่ย ปวดเยี่ยวแย่ปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว ทุกคนที่จับเด็กต้องใส่ถุงมือทุกคนนะ คนที่จับเด็กใส่ถุงมือทุกคนนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะ spark จะกลายเป็นคนมีไฟ ตัวบวงสรวงใหญ่มากเลย ในชั้นเดียววะนี่
สามชั้นนะครับ
สองสั้นสองสั้น
ทำชั้นนี้และอันนี้เดี๋ยวเขาเอาโต๊ะมาตั้งใช่ไหม
อ๋อ
นั่งลานข้างหลัง
เราทำให้เขาชั้นเดียวแล้วก็ชั้นหนึ่งเรานั่งร้านใส่ จบเลยมันบอก
นี่เด้อีกสั้นหนึ่งก็อยู่นี่เด้
ฮะบอก
สั้นหนึ่งก็อยู่นี่เด้
อ๋อต่อเสาขึ้นอีกบอก
แมน
ต่อเสาตรงกลางบอก ต่อเสาตรงกลางขึ้นอีกชั้นหนึ่ง
นี่เด้
โต๊ะบวงสรวงเอาล้ำหน้ามาทางนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวก็ยกไปโน่นเดี๋ยวก็ยกไปโน่นยกถอยหลังไป
ถอยหลังอยู่เหรอ
อัน นี้เหรอบ่
ก็
อันนี้กลางเหรอบ่ลูก
กำลัง
3 เมตรไป
เจือได้เลย
ไม่รู้เขาขีดไว้หรือเปล่าล่ะ
เอาจับจะรับเป็นนะ
เหล็กข้างล่างนี่แข็งแรงใช่ไหม ขามันเบี้ยวขามันเบี้ยว
แค่มุมเหล็กดิเด้อ
ขามันเอ็น
บ่เอามุมนอกเอามุมเหล็ก เหล็กข้างใน
ป้าบอกว่าคนจับเด็กใส่ถุงมือยกเว้นลุงบอกนี่บอก
อืม
เขาใส่ถุงมือกันหมดยกเว้นลุง
แม่นครับ มุมไหนบ่เมื่อกี้ เออโอเค
เหรอ หัวหน้า กำลังบอกว่าทุกคนต้องใส่ถุงมือนะเดี๋ยวไฟมันจะแรง
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ผัวเป็นเสียวอยู่บ่
ที่หลุมมั้ง
ที่เด็ด3 เมตร
นี่ผัวคนเดียวแล้วเนี่ย
3 เมตรอยู่นี่เด้นี่3
คือบ่แบ่งครึ่งบ่
โอ้อันนั้นเมตรอันนี้เมตร 20
เมตร 20
เอาเดี๋ยว
ฮะ
เอ
จองชื่อคลิปแล้วเหรอคลิปอะไร
ตัวที่สามเนี่ยชั้นสามเอานั่งร้านไป5นี่
ป้าแต่
เมตร60
ก็ใช่ไง
ไม่เท่ากับ3เลย
ถ้าผัวหลายคนเขาไม่มีโอกาสพูดอะคำเนี้ย
เรียมเลย
ชั้นสอง
กัน
ชั้นสองมันแคบไปหรือเปล่า
ข้างนอกข้างนี้
เอาเหล็กไปข้างนี้
ชั้นสองก็แคบเนี่ย
แผ่นที่มาตัวนี้บ่ได้
ตรงนี้นะ
เออเดี๋ยวผมถือ
ต้นไม้ตั้งอยู่เลย
แม่นนี่นะผมก็รัดนี่เด้
นี่อันนี้ชั้นสองเหรอ
บ่ไหมต้นนี้มัน20แล้วดันข้างล่างคือนี่
อันนี้ชั้นสองเหรอ
ตรงนี้20
ชั้นสองมันก็แคบไปสิ ยางของยายยังไม่ออก
เมตรยี่เอาแค่เมตรยี่ตัวชั้นสอง
จับก่อน
เหลือข้างหน้าเยอะ
ทำไมชั้นล่างทำไมเยอะจัง
เขาต้องการข้างล่างเยอะนั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้เยอะไม่ใช่6 เมตร
ไม่ใช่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 ลงไม่ได้ผิดแล้วไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ใช่ ต้องอันนี้เป็นชั้นแรกขึ้นไปที่วางเนี่ยแล้วนั้นเป็นชั้นสองแบ่งแล้วก็เป็นชั้นสามแค่นั้นเอง
คือความกว้างเขาเนี่ยแบ่งให้สามชั้นเลยเนี่ยความหมายเขาน่ะ
ลงจากนั่งร้านอีกอันหนึ่ง
เขาเป้า
มันไม่ใช่แล้ว
ลุงไม่ใช่ไม่ใช่ ข้างหน้าเราไม่ได้วางอะไรเยอะนะข้างบนบายพื้นหนังมันกว้าง
แต่ถูกแล้วแหละไม้อัดแผ่นหนึ่งก็ถูกเมตร 20ข้างบน
ข้างล่างเขาให้ทำสองชั้นแต่ผมทำสาม
เขาให้ทำไว้ชั้นเดียว
ผมไปดูงานแล้วมันสามชั้นเขาทำอ่ะ สามเหมือนกัน
จะมาทายข่อยนะไปหาหนึ่งเข่าผมเป็นยังไงนี่ ไปหาหนึ่งเข่าวน
เขาให้ทำชั้นเดียวเขาจะเอาโต๊ะมาต่อเอาความหมายน่ะ
บ่จะมาหาเว่าแล้วก็ยากแอดมินอีกล้ำแล้วล่ะก็ได้
ถ้าเป็นอันนี้สูงขึ้นไปแล้วเหล็ก
แต่คือเมื่อคืนนี่อีกไม่ได้กินเข่า
แม่มันอยู่เยอะ
ชั้นที่นั่นอันนั้นเขาเดี๋ยวแบ่งสองชั้น
บ่จะมายากจะมายากไปหาหนึ่งเข่าก่อนค่อยล้ำ
แม่มันบ่ได้ไปหยังกันไปหนึ่ง
อันเนี้ย
ลุงเข้าใจว่ายังไงเนี่ย
ให้กินอยู่ดอก
จะเป็นชั้นแรกของเขาเนี่ยชั้นแรกข้างล่างยาวนี่เลย
ไปหาหนึ่งเข่าก่อนมาค่อยมาล้ำ
มันไม่ใช่ลุงไม่ใช่
ไม่ถึงขนาดนั้นลุง
ล่ำแล้วก่อน
ข้างล่างวางแค่ของไหว้กับไอ้นั่นเฉยๆน่ะมันจะอะไรกว้างขนาดนั้นดูเขา
ล้ำแล้วก็ทุ่มหนึ่ง
เอาฟังเขาพูดก่อนนะเขาบอกเอาข้างล่างนี่กว้างที่สุดนะเขาจะมีเครื่องทรงเครื่องอะไรเขา
สิ เขาบอกว่าข้างล่างกว้างสุดเขาจะมาต่อขึ้นเอง
อันนี้ชั้นนึงแล้วก็นั้นเขาจะโต๊ะมาวางเอง
ตอนที่เขาพูดน่ะ ตอนที่เขาพูดน่ะว่าอย่างนี้ใช่ไหมปั๊บเขาบอกว่าขอแค่ทำ ให้เขาเนี่ยต้องทำตรงนี้ให้เขา
เนี่ย ไม่ใช่อันเนี้ยลุงทำเท่านี้ถูกแล้ว แล้วชั้นนั้นไม่ต้องทำชั้นอีก แล้วข้างหลังไม่ต้องขึ้นอีกทำแค่นี้ สูงขึ้นไปเพื่อจะวางใบสีบัลลังก์วาง
ข้างหน้าเดี๋ยวเขาวางเอง
พระแล้วก็วางใบสี อันนั้นอ่ะแค่นั้นเอง อันนั้นแล้วเขาจะเอาโต๊ะมาวางอีกชั้นหนึ่งแล้วเขาจะวางผลไม้อันโน้น
จากบ้านไหนวะเนี่ย บ้านชัดเจนมากเลยลุงตั้งแต่ว่าไงวะเนี่ย ใครจะไปวางอะไรเยอะแยะมากมายข้างล่างอ่ะลุง รวมได้3 ชั้นเลยถ้าพูดเอาอ่ะ
แต่ต้องอันนี้สูงไปสูงไปอีก อันนี้มันต้องสูงไปอีก
อันนั้นมันจะได้เมตร20
เมตร20วางเอาวางใบสีอันใหญ่วาง
เพราะว่าอันนี้เมตรหนึ่ง
บัลลังก์อ่ะ
อันนี้วางชั้น 3 ได้เลยเนี่ย
เพราะว่าอันนี้เมตรหนึ่งแล้วก็ต่อขึ้นมานี่อีก
ต่อขึ้นชั้น3 เลย
มันจะต่อขึ้นมานี่อีกประมาณนี้เมตร10 เซน
อันนั้นเดี๋ยวเขาเอาโต๊ะมาตั้งเอง
ใช่ คือตั้งชั้น3ให้เขาอ่ะ
เออ
ตรงนี้เขาจะมาตั้งของเขาเอง
อันนั้นเขาจะทำเป็นสองชั้นของเขาเอง
ฮะ
ไปหนึ่งข่าวกินกันเด้อลูกมือ
ตรงนี้ทำชั้น3 ไปเลยไม่ต้องมีนั่งร้าน
เออจะเฝ้าไป
ลูกมืด
แล้ว กว้างไม่บอกว่ามันกว้างอยู่
เฝ้าไป อย่ามาอยู่แถวนี้ไหน
เบิดมือ
ไอ้ที่เฝ้าไป
เบิดมือเอาแต่คลิปเมื่อวาน
ทางโน้นก็เป็นอะไรกันทางโน้นก็เป็นอะไรกัน
เขาก็ทำเองทำชั้น3ให้เขา
นี่บ่
ไอ้ที่เฝ้าไป
เออว่าเอาคลิปยังเลยบอกหมอเสือเหลือง
แล้วเจ้าย่างรอไปรอมาได้8 นาทีแต่ก็ย่างอยู่นี่
ฮะ หมอ อันเบิดมือที่เอาแต่คลิปเดียวนี่บ่
นี่ก็
เออ
ขึ้นลงขึ้นลงอยู่นี่บ่
สี่แผ่น
เออ
โอ้
แล้วแผ่น
ลุงเขียวมาเป็นหมู่เนาะเมื่อวานนี่เนาะ
นี่ก็ต้อง
เดี๋ยวเรามาบอกเกี่ยวข้อเนาะ
หอดสี่ อันนี้หาแผ่น เมตร20ไอ้2 12 เมตรหาแผ่น
มันยาวเท่าไหร่
กว้าง6 เมตรยาว12
มีชั้นที่3มันไม่ต้องมาทั้งร้านแล้วจบแล้ว ทั้งร้านไม่ต้องใส่
ตัวนี้ก็
เขาก็ปิดโน่นเลยอันนี้ข้างหน้าเขาจะทำ2 ชั้นของเขาเอง
มันเหลืออยู่4 เมตร 80เขาจะแบ่งเอา
ก็ไปทางไหนสิ
นั่นแหละ เสร็จแล้ว
ชั้น3ชั้น2นี่ก็ว่างมาหาการแล้วว่างของหวย หลายแล้ว